네 네 이모 알았어요 มากวักมือเอิ้นข่อยเขาล้าน
재밌 게 갔다 왔어.
เน่ 네 고마워요
오빠가
네
맛있는 거 해 먹을 거야.
네 이모 고마워요 ผู้บ่าวข่อยกวักมือเอิ้นข่อย
싶어요, 이모.
อืม
싶어요.
보고 싶어요 이모 ขอร้านกาแฟ Hi 네 이모 알았어요 이모 고마워요 เราจะพามาดูบรรยากาศในร้าน อีโมตั้งใจเฮ็ดงานเด้อ เน
กำลัง่แล่นไปแล่นมาอยู่นี่
เน่ อีโม 파이팅
แล่นเข้าห้องน้ำแล้ว
ผู้ใดผู้ใดเข้าห้องน้ำ
โมเตอร์
เออ ลงมาเข้าห้องน้ำ
ฉันเปิดฉันฉันเปิดอัน YouTube ฟังแล้วก็เว้าภาษาไทยไปนำสอนภาษาเกาหลีจะไปนำมานั่งเรียนนำฉันได้สองอันผัวเมียนี่
ติ อ่า
ฉันเปิดแฮงๆก็บอกเอาคอมมาตั้งข้างนอก
อ่า วันนี้แฟนเราหล่อมาก
แล้วก็เว้าว่า
เดี๋ยวจะถ่ายถ่ายบรรยากาศในร้าน
โอ้ โอนึนโอนึน
เออ 오늘 오 오 늘 오 빠
오 는 오 빠 어 딨 어?
오빠 아 뭐 못생 아 멋있어요 멋있어 요 많아 많아 멋있어요
잘생겼다. 잘생겼다.
네
오, 오늘 오빠 이쪽으 잘생겼다. โอ้ถ้ารู้ว่าเบิ่งในชิกซักชิกซักเซโย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายรูปไปให้เบิ่งเด้อ
เออคนหล่อพี่กุ๊กถือใจสิ่งนี้คุณหมอรอ้
โอ ใส่สูทพร้อมได้มึง
โอ้จัดเต็มดิไปพบลูกค้าติ
แม่น
โอ้จะต้องจัดเต็มนะครับพี่กุ๊กมากหลาย
มักนำตัว <laughs> จะอยากให้เธอเห็น บรรยากาศ
ถ้าเกิดว่าแอบถ่ายคลิปวิดีโอเรามาล่ะ
ฉันถ่ายแล้ว แต่ว่ารอรอตอนใส่สูทก่อน
เห็นผัวกูใส่สูทปะใส่แจ็คเก็ตปะโคตรหล่อเลยพาไปกินทงคัตสึกูเด้เพิ่น
ค่ะจ้า
ข้าจ้าข้าจ้า
ฉันกำลัง YouTube พาเบอร์อยู่เจ้านี่ 고마워요 동호기 동호기 혼자 이모 말해요 오빠 파이팅
พี่보고 싶어요
ผู้ใด
อ่
누나 오늘 밤이나 내일 갈겨.
รูนาอยู่บ่บอกแล้วเนี่ย
아, 오늘 서울 서, 서울 미팅 있어서 그래. 응. 응. 알았어. 오케이. 응. 네, 고마워요. 오케이.
ฮ่าฮ่าข้าจา
언니 ปานิสลามาเลโยโอนึงโอปา 잘생겨.
บายบายต้องฮอกีไฟทิ
가자, 가자.
ง
가, 가.